สวัสดีทุกคน วันนี้เรามาคาเฟ่นะคะ คาเฟ่สบายใจนะคะ ที่หนองคายนะทุกคน นี่อันนี้จะเป็นอีกซุ้มหนึ่งนะคะ แล้วก็ที่นู่นอีกซุ้มหนึ่ง แต่ว่าเรายังไม่เดินไปนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะลองมาที่นี่ก่อนเนาะ ร้านที่นี่ก่อนนะคะ ไปกันเลยทุกคน เดี๋ยวจะพาไปดูวิว วิวสวยๆ ก็จะเป็นเมนูตามนี้เลยนะทุกคน เป็นแบบนั่งแบบนี้ โอ้โห เหมือนฟีลเหมือนแบบ น่าจะถ้ามาเย็นกว่านี้น่าจะสบาย แต่อันนี้เรามาตอนบ่ายโมงเลยนะทุกคน แบบบ่ายแบบร้อนมากนะคะ แต่บรรยากาศมาถึงแล้วก็ดีนะทุกคน นี่เลยจ้า ที่นู่น อันนั้นจะเป็น ถ้าทางนู้นจะเป็นสะพานมิตรภาพไทยลาวนะคะ ทางนู้นจะเป็นโซนหนองคาย ในเมืองหนองคายเลยนะทุกคน อันนั้นก็จะเป็นฝั่งเพื่อนบ้านนะ ฝั่งลาว ฝั่งบ้านหนูนี่แหละนะคะ รู้สึกว่าทางนี้จะไป เหมือนเคยมานะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าเคยมาหรือเปล่า เหมือนเคยน่าจะมาดื่มกับแฟนนะคะ แล้วไปทางนี้แหละ หรือว่าจะอยู่โซนนู้นก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน นี่ค่ะทุกคน บรรยากาศแบบนี้เลย แบบนี้เลยค่ะ บรรยากาศก็จะ ฝั่งนู้นน่าจะมีคนเยอะนะคะ เพราะว่าน่าจะเป็นโซนอาหารแบบว่านั่งกินอาหารแบบชิลๆ ฝั่งนู้น เดี๋ยวเราจะพาไปดูฝั่งนู้นด้วย ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็นเมนูอาหาร
มีโกโก้มา
นี่ค่ะทุกคน ก็เดินมาฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นร้านอาหาร ริมโขง อันนี้ก็จะเป็นถนนใหญ่ มีโต๊ะแบบนี้ด้วยนะทุกคน ข้างนอกสวย เดี๋ยวพาไปดูชั้นสองของข้างบน รู้สึกว่าฝั่งนี้จะมีคนเยอะนะทุกคน แล้วเราก็ไม่กล้าถ่ายด้วยนะ เพราะว่าเกรงใจเขาเนาะ นี่เป็นข้างบนนะคะ โอ้ เป็นเวทีร้องเพลง แต่ไม่รู้กลางคืนเขาร้องหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะพาไปข้างบนนะคะ แต่ว่าเราก็จะค่อยๆ ถ่ายไปนะทุกคน เพราะว่าเกรงใจเขาเนาะ เพราะว่าร้านฝั่งนี้อาจจะมีคนเยอะนิดหน่อย เป็นทางขึ้นมาแบบนี้เลยนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นโซนด้านล่างนะทุกคน ด้านล่างก็จะเป็นร้านอาหาร แต่ว่าฝั่งนี้น่าจะคนเยอะ แล้วก็มีคนมาทานข้าวเยอะนะทุกคน อันนี้ก็ซุ้มที่เราไปตรงนู้นน่ะ คือใหญ่ คาเฟ่ที่นี่ใหญ่นะคะ สวย อันนั้นข้างล่างจะเป็นห้องแอร์เนาะ เขาน่าจะแบบทานข้าวกันข้างล่างนะทุกคน อ๋อ ข้างบนก็คือแบบ ข้างบนนี่ถ้าเป็นบาร์แบบนั่งชิลอะไรอย่างเงี้ย ก็โอเคเนาะ อย่างนี้เลยทุกคน มือก็จะสั่นหน่อยนึงนะ ถ่าย เวลาถ่ายก็จะแบบ ไม่ค่อยอะไร เหมือนเขาจะกำลังจะสร้างคาเฟ่อีกเนาะ ฝั่งนู้นน่ะ เห็นไหม น่าจะเป็นร้านอาหารคาเฟ่นู่นน่ะทุกคน พัทยา เอ้ย ไม่ใช่ พัทยา หนองคายนี่เริ่มพัฒนาแล้วก็สวยขึ้นนะคะทุกคน เห็นไหม เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูดีๆมุมนี้ นี่ ประมาณนี้เลย สวยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลมพัดเย็นดีเนาะ เรามาตอนนี้ก็คือโอเคอยู่ ได้อยู่ไม่ร้อนนะคะ ฝั่งด้านหลังเราเป็นห้องอาหารที่พาเดินไปเมื่อกี้ที่เป็นข้างบนนะคะทุกคน แต่ว่าเราไม่ขึ้นไปนะแต่ว่าเราไม่เข้าไปห้องอาหารอีกห้องหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราเกรงใจเขานะทุกคน เพราะว่าข้างในนั้นเขากำลัง <laughs> เขาแบบคนเยอะเนาะ ทานข้าวกัน เราก็เกรงใจ เรากลับมาที่เดิมของเราดีกว่า ที่เดิมที่สวยมากอะทุกคน หน้าเราก็จะประมาณนี้นะทุกคน ไม่สวยก็อย่าว่ากันเนาะ เพราะว่าแต่งหน้าไม่เป็นนะคะ ก็หัดแต่งเหมือนกัน นี่เลยค่ะ นี่ อันนี้ที่เราจะมา อันนี้มีแต่เราสองคน <laughs> แต่ฝั่งนู้นก็คือมีคนเยอะมาก ทานข้าวค่ะทุกคน ฝั่งนู้นก็คือคนเยอะมาก กลับมาที่เดิมแล้วจ้า นี่เลย บรรยากาศตรงนี้คือดีมากทุกคน เราชอบตรงนี้มากเลยอะ เข้ามาข้างในกันเลยค่ะ อันนี้จะเป็นโซนขายน้ำ เขาทำร้านสวยมาก วิวดีมาก อยู่ทั้งวันก็ได้ แต่อยู่ไม่ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเมนูอาหารเครื่องดื่มต่างๆนะคะ อันนี้จะเป็นพวกกาแฟอะไร อ๋อ นี่ เป็นของ ราคาก็น่ารักนะคะ อันนี้จะเป็นอาหารเมนูอาหารหลากหลายเมนูเลย โอ้มีพิซซ่านี่จ้ะทุกคนเราก็สั่งเป็นโกโก้ปั่นนะคะ แล้วก็ชิมไปแล้วล่ะก็อร่อยอยู่ค่ะ แล้วก็ชาเขียว ของอะไรคะ
ของอะไร ของน้องน้ำค่ะ
โปรโมทตัวเองหน่อย โสดแบบไม่มีใครเอา
โสดจ้า ไม่มีใครเอาใช้ชีวิตคนเดียวค่ะ
เขาไม่เอามึงจ้ะไม่ใช่มึงไม่เอาเขา
ไม่กูก็ไม่เอาเขาเหมือนกันแหละ หรือว่าได้แล้วก็ไม่เอาแล้วก็ไม่รู้
เดี๋ยวเราจะสั่งอาหารไปอีกอะไรนะคะ สั่งอะไรไป
พิซซ่าหน้าดวงจ้า
แต่ว่าเราจะจบคลิปแค่นี้ค่ะทุกคน เพราะว่าเราจะไปถ่ายนะคะ
ที่อื่นต่อเหรอ
ไม่ใช่ถ่ายวิดีโอทำตัดคลิปแล้วก็อยากถ่ายแบบสวยๆเนาะมาทั้งทีเนาะบรรยากาศแบบบรรยากาศผัวปล่อยนะคะ วันนี้ ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ
พี่อารมณ์ปล่อยได้ไงอ่ะ
ติดตามกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวกันอีกนะทุกคน ถ้าที่ไหนคาเฟ่ทุกคนอยากให้ไปเที่ยวบอกมาได้เลยนะคะ ถ้าเรามีงบเดี๋ยวเราจะไป แต่ถ้าเราไม่มีงบเราก็ไม่ไปค่ะ <laughs> บ๊ายบายค่ะทุกคน